เ่านสาธุชนมรธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะได้มาปรารบเรื่องการปฏิบัติเพื่อวิชาสามเ่าตามหลักสูตรพระองค์สมเด็จพระสัมมาส,สัมพุทธเจ้ามีอยู่สี่อย่างคือหนึ่งสุขาวิปสัสสโกสองเตวิโชได้แก่วิชาสาม สามชละพิญญูได้แก่พิญญาหกสีปริสัมพิทัพป,ประตูได้แก่ปริสัมพิทายานโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสำหรับสุขวิปัสสโกเป็นการปฏิบัติเพื่อใช้อารมณ์คิดมากที่สุดเพราะว่าใช้อารมณ์คิดควบคู่กันไปกับการพิจารณาขณะใดที่จิตยังทรงอยู่ในอารมณ์คิดที่เราต้องการ ขณะนั้นก็ชื่อว่ามีสมาธิแล้วก็สมาธิเขาสุขวิปัสสโกขณะที่ใช้อารมณ์คิดนั้นเมื่ออารมณ์คิดทรงจิตได้ถึงปฐมฌานหรือว่ามีอารมณ์ทรงตัวไม่รำคาญในเสียงที่แทรกเข้ามาในระหว่างคิดจิตทรงตัวอยู่ได้ตามสมบายตามอารมณ์ที่ตั้งใจไว้ กำลังจิตตอนนี้ท่ากล่าวว่าสามารถตัดกิเลสเป็นสมุทเทตเว่าหาันเป็นระโสดาบันได้แล้วก็เป็นพระสีทาคามีก็ได้แต่ว่าตอนที่จะเป็นอนาคามีนี้องค์สมเด็จพระจินดาสีสัจว่าพระอนาคามีเป็นผู้เมียที่จิตก็ต้องสามารถทางกำลังจิตทำลายรากฐานของความรักในกามารมณ์ เลิกความโกรธความเยียมบาดด้วยกำลังของฌานแต่สำหรับท่านสุขวิปัสสโกท่านทำไปบางทีท่านอาจจะไม่รู้ว่าเป็นฌานว่าททำไปทีละขั้นเทียตอนทำไปทีละเล็กแต่น้อยใช้อารมณ์พิจารณามากเมื่อจิตใจของท่านยับยั้งตั้งอยู่ก็มีกำลังพอสามารถจะตัดการมาชันทะได้และตัดปริฆค,คือความกระทบกระทั่งจิตได้ ก็สามารถเป็นอนาคามีได้พอมาว่าเป็นวาระถึงพระอรหันต์ตอนนี้ก็เป็นจริยาที่เก็บแล็กเก็บน้อยเ <c oughs> มื่อเป็นอารมณ์ที่เป็นอนุสัยความจริงอนุสัยนี่เป็นอารมณ์เบาๆแต่ได้ว่าเหมือนกับคนไล่จับยุงการสู้กับช้างมีเป้าใหญ่สามารถทำลายชีวิตได้ไม่ยากนัก แต่ว่ายุงเป็นเป้าเล็กอันตรายจากยุงน้อยก็จริงแหละแต่ถ้าว่าเราฆ่ายุงได้ยากข้อนี้มีประมาณชั้นใดได้อนุสัยก็เช่นเดียวกันแต่อาศัยท่านสุขวิปัสสโกที่มีเมร์มัน่นในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ไม่ทอ้อถอยในที่สุดท่านก็เป็นพระอรหันต์ได้ รวมความว่าพระอรหันต์ท่านขั้นสุขวิปัสสโกก็จะต้องมีอารมณ์ทั้งฌานสี่เหมือนกันแต่ว่าเป็นอารมณ์ฌานที่ค่อยๆมาทีละน้อยทละน้อยไม่ยากไม่ลําบากไม่ต้องเคร่งเครียดนักเพราะค่อยๆทําไปตามลําดับทีละนิดทีละหน่อยกําลังจิตก็มีกําลังสะสมกันทีละน้อยทละน้อยจนถึงฌานสา้นสี่ แม่ว่าจริยาที่จะเข้าฌานออกฌานในตามอัตยาสัยย่อมเป็นไปได้ยากเพราะว่าท่านทำเพียงมีจิตตกิเลสเป็นสมุทเขีตบาลนหลังจากนั้นก็ใช้วิปัสสนาญาณคือพิจารณาขันห้าเพื่อความอยู่เป็นสุขอันนี้เป็นจริยาของท่านสุขวิปัสสโกสำหรับท่านที่ปฏิบัติในเตวิโชคือลักษณะของวิชาสาม อารมณ์ความเป็นประสงดาสิกิทาคานาคารหันอาตมาจะของดไว้ไม่กล่าวเพราะว่าอารมณ์ความเป็นอรหันต์ก็เหมือนกันกับท่านสุขวพิปัสสโกว่าการตัดอารมณ์ก็มีท่านสุขวพิปัสสโกเป็นพื้นฐานนี่สำหรับท่านเตวิโชริเชยะเจละพิญโยนีท่านก็ใช้อารมณ์เฉพาะ คือว่าอารมณ์เฉพาะที่เรียกว่าต้องการจะได้ทิพยคุยานกับปุเพนิวาสานุสติยานแต่ยานทั้งสองนี้ต้องได้ก่อนที่จะเป็นพระโสดาบันถ้าเป็นพระโสดาบันก่อนได้ยานนี้ก็เป็นอันว่าไม่ต้องได้กันต่อไป ตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่าลักษณะของทิพย์ยคุยานก็ดีปพเพนิวาสานุสติยานก็ดีเป็นวิสัยเค่โลกีวิสัยนิีักวชานโลกีนี่ในหนึ่งที่เรียกกันก็เรียกกันว่ากีฬาสมาธิไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อแท้ในหลักสูตรที่เราจะเข้าตัดมักตัดผลถ้าบังเอิญไม่ได้มักได้ผลเสียก่อนแล้วเรื่องกีฬาสมาธิก็ไม่ต้องทํากัน ก็คืนทําไปก็ไม่มีเบีวยอะไรเสียเวลาเปล่าทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการฝึกวิส,สองในวิชาสามคือทิพย์โยยานกับปุเพนิวาสานุสติยานต้องใช้กําลังสมาธิสูงมากเรียกว่าสมาธิมีกําลังหนักต้องมีความเข้มข้นในการเจริญฌานสมาบัติ มิเชะนั้นแล้วผลก็จะไม่มีแค่ผู้ใดเลยเป็นอนุนว่าขอเริ่มต้นในการฝึกทิพย์ยคุยานกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้จะพูดตามแบบก่อนตามแบบก็คือว่าท่านบอกว่าคนที่จะฝึกทิพยุคุยานถ้าเป็นอาธิกรรมิกะบุคคล คำว่าอาธิกรรมมีกับบคุคคลไหมายมบบความว่าบุคคลที่ไม่เคยได้ทิพย์คุยานมาเลยในชาติก่อนเป็นคนใหม่แท้ๆในชาติปัจจุบันถ้านได้เริ่มทําแบบนี้ตอนนี้ก็พูดกันถึงคนมีสมาธิแล้วไม่ใช่ไปย่ำตอกมาตั้งแต่อารมณ์พุ่งสาัานเรื่องการกำจัดอารมณ์พุ่งส่านได้พูดมาแล้วตอนหนึ่ง คัดเศษหรือว่าเทพมีอยู่แล้วถ้ามีความสนใจเขาไปหาเอาที่นั่นเราจะทำอะไรก็ตามจะเข้าฌานสมาบัติอะไรก็ตามมันอยู่ที่อารมณ์ฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่านเท่านั้น <c oughs> ว,วิธีแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านก็เป็นการแก้ไม่ยากทำง่ายๆถ้าสนใจจริงๆประเดี๋ยวมันก็ได้มันอยู่ที่กำลังใจอย่างเดียวไม่ใช่อยู่ที่ครูบาอาจารย์ หรือว่าไม่ใช่อยู่ที่หลักวิชาการสอนอะไรมากนะักหลักวิชาพระพุทธเจ้าให้มาแล้วครบถ้วนครูบาอาจารย์แนะนำมาแล้วแต่เราไม่เอาจริงสักอย่างอะไรมันจะได้เป็นอันว่าตอนนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งพูดกันถึงว่าแก้อารมณ์ฟุง้งอารมณ์ซ่านอารมณ์ไปทางไหนจะไปทางไหนถือว่าเป็นนักเรียนที่เริ่มเข้าประถมปีที่หนึ่งแล้ว เรื่องการแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านนั้นเป็นเรื่องของอนุมบาลเท่านั้นวทมงปีที่หนึ่งที่จะเข้าก็คือเข้าทิพยจกกุญาณคำว่าทิพยจกฬุญาณแปลว่ามีความรู้เหมือนตาทิพยไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพยรวมความว่าอารมณ์ความรู้สึกของเรามีความรู้เหมือนตาทิพย นี่การจะสร้างอารมณ์เอาความรู้มันตาทิพย์เขาทํากันยังไงนี่วันนี้สอนตามแบบพระพุทธโคสาจารย์แท่งตัดแท่งกล่าวไว้ว่าให้ใช้กระสินสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ในกระสินสามอย่างนี้คือหนึ่งเตโชกระสินในก,การเพ่งไฟ สองโอทาตดกสินได้อาก,การเพ่งสีขาวสามโอาโลกสินได้อาก,ก,การเพ่งแสงสว่างนี่ตามแบบนี่คำว่าเพ่งในที่นี้หมายความประจําก็มีนักปฏิบัติหลายท่านพอบอกแบบนี้เข้าท่านจะไปนั่งจ้องไฟเพ่ง ต่อมาก็กลับมาบอกว่านั่งจ้องไฟจนน้าตาไหลแสบตานี่เป็นอันว่าท่านเป็นนักปฏิบัติที่ตรงจริงๆและตามที่เขากล่าวกันบอกว่าเทนตรงไม่คดไม่คงตรงเดแตว่ตรงเด,งเดในที่นี้ก็ไม่โดนเป้าหมายเป้าหมายจริงๆคำว่าเพ่งในที่นี้เ่านหมายความให้ลืมตาดูแสงไฟ แล้วจำลักษณะของไฟไว้ไม่สนไม่สนใจกับเปลวดูว่าแสงไฟมีลักษณะอย่างไรแล้วก็หลับตาหลับตานึกถึงภาพของแสงไฟถ้าภาพของแสงไฟเรือนลางหายไปแล้วก็ลืมตาดูใหม่ดูใหม่จําได้แล้วก็หลับตาไม่ใช่เพ่งจะน้าตาไหลดูเพีเดี๋ยวเดียวมันก็จําได้แล้วก็ นึกถึงภาพแสงไฟจงกระทั่งแสงไฟปรากฏอยู่กับใจเราจะนั่งอยู่เราจะยืนอยู่เราจะเดินอยู่ทำอะไรอยู่ก็ตามความจริงแสงไฟในขณะนั้นไม่มีแต่เรานึกเห็นภาพนั้นอยู่เสมอนึกขึ้นมาบารายนึกเห็นภาพนั้นได้ทันทีว่าลักษณะแสงไฟเป็นยังไงมันติดใจอยู่เป็นปกติไม่ใช่ติดตา แต่ว่าสัพ์เชื้อบ้านเขาเรียกวภาพติดตาในความจริงไม่ใช่ติดตามาาติดใจใจนึกเห็นภาพต้องอยู่เป็นปกติอย่างนี้อย่างหนึ่งหรือว่าถ้าเราจะดูไฟมันไม่ถนัดเราจะดูสีขาวถนัดกว่าก็ใช้ได้ลักษณะอาการที่ทำเป็นสะดึงอะไรต่ออะไรแต่มาไม่ขออธิบาย <c oughs> เห็นว่าไม่มีความำจำเป็นท่านที่ปฏิบัติกันมามากท่านก็ไม่ได้เอาตามแบบนักท่านอยากจะดูไฟไฟเทียนไฟคบเพลิงไฟตะเกียงท่านก็ดูข้ท่านสง่งหรือไม่หานตามแบบแตามแบบก็ไปเอาตั้งท่าตั้งทางกันอยู่นั่นเรื่องตั้งท่ามากที่มันหากินยากสมมติว่าเราไม่ชอบแสงไฟแล้วก็ชอบสีขาว เน้วก็มองดูสีขาวจะเป็นผ้าขาวตึกขาวโหลขาวกางเกงขาวเสื้อขาวอะไรขาวมันก็ใช้ได้ให้มันขาวพวแล้วกันจีก,ก็จําภาพสีขาวและในลักษณะเดียวกับการเพ่งไฟอย่าไปจ้องเป่งเสะจนกระทั่งไม่กระพิภูไม่กระพิบพตาแล้วน้ําตาไหลแสบตาใช้ไม่ได้เขาดูพอาําได้แล้วก็ดับตาเลย ถ้าสีขาวเราไม่ชอบแล้วก็ชอบแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่างก็ใช้ได้แสงสว่างใครไม่รู้จักก็แล้วไปว่าอะไรมันสวา่างยังไงมันนั่งจำจี้จำชัยมันก็เด็กมาสองสาวันมันก็เต็มทีเป็นอันว่าเรารู้ลักษณะกสินสามราการเป็นกสินพื้นฐานที่จะเป็นเหตุให้เกิดทิพจักุยานในเวลาปฏิบัติกันเขาทำยังไง ความจริงเรื่องนี้เป็นของไม่หนักสำหรับท่านที่ปฏิบัติกันมาได้แล้วท่านทำแบบเบาๆจำภาพแสงไฟก็ดีจำภาพสีขาวก็ดีจำภาพแสงสว่างก็ดีเวลานั่งอยู่ทำอะไรอยู่จิตก็นึกถึงภาพนั้นเป็นปกติเดินไปอยู่ไม่มีใครพูดคุยหรือว่ามีคนพูดคุยด้วยกระช่างจิตแล้วก็เห็นภาพนั้นอยู่เป็นปกติ อย่างนี้ชื่อว่าอุปจาระสมาธิเริ่มเป็นอุปจาระชานอุปจาระสมาธิเข้ามาถึงจิตอาตมาจะไม่บอกแสงสีว่าแสงแพรวเป็นแบบกายระยับความจริงมันไม่มีความจําเป็นนักความจําเป็นมีอยู่อย่างเดียว่นนึกขึ้นมาเมื่อไร่เห็นภาพนั้นได้ทันทีหรือเปล่า ถ้าเลิกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นได้ทันทีแล้วมันทรงอยู่นานหรือไม่นานเรื่องการทรงตัวนี่ก็มีความสําคัญถ้าทรงตัวอยู่ได้ไม่นานยานที่เราจะพึงรู้ที่เรียกกันว่าทิพย์โยกญานมันก็ทรงตัวไม่นานเหมือนกันพูดกันคําหายไปเสียแล้วจะพูดกันใหม่ก็ต้องตั้งท่าใหม่ภาพตีหายไม่ใช่เขาหายคือเราหายใจเราตก ดันั้นเวลาฝึกเราก็ควรจะใช้เวลาตั้งเวลาไปในตัวเอารูปประคำก็ได้มานั่งชักคิดว่าช่วระยะสิบเมตรของรูปประคำหรือว่ายี่สิบเมตรของรูปคระคำหรือสามสิบเมตรของรูปรคำหรือว่าร้อยแปดของรูปปะร,ร,ปปะ,คร,รปปะคำก็ตามอันดับแรกค็จะใช้น้อยๆก่อน นึกจับภาพภาพไฟภาพสีขาวภาพแสงสว่างก็ตามใจถ้าภาพสีไฟภาวนาวเตโชกสินังถ้าภาพสีขาวก็ภาวนาวโอทากสินังถ้าภาพแสงสว่างก็ภาวนาวอาโลกสินังภาวนาไปจบบทหนึ่งกระชักรูปคำเม็ดหนึ่ง เราคิดว่าในโลกระยะลกกูกรคำสิบเมตรนี่หรือยี่สิบเมตรหรือสามสิบเมตรก็ตามไม่หม,หม่เอาน้อยๆเราจะไม่ยอมให้ลมจิตคลาดไปจากภาพนิมิตที่ปรากฏคำว่าภาพนิมิตนี่หมายความว่าภาพที่เราดูเห็นไหมเราจำไหมเนื้อโปรดทราบดีว่าสมมุติว่าเราเพ่งเราตั้งใจจะจับอภาพแสงไฟ ถ้บาบังเองิญภาพแสงสว่างหรือว่าภาพขาวเข้ามาแทนที่ต้องตัดทิ้งไปทันทีหรือว่าภาพอื่นปรากฏมันใช้กว่าต้องตัดทิ้งไปอย่างนี้เขาเรียกว่ากระสินโทษได้ขืนไปยุ่งกับแมงเข้าก็แสดงว่าจิตของเราไม่ทรงตัวหาสัจธรรมไม่ได้ไม่ตั้งใจไว้โดยเฉพาะภาพนั้นภาพอื่นมาเราไม่เอานี่ต้องจำให้ดี ไม่ใช่ว่าภาวนาว่าพุทโธธรรมโมสั้งโคเห็นสีเขียวสีขาวสีแดงสีเหลืองแล้วไปยุ่งกับสีนี่การทําอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องของความดีมันเป็นเรื่องของการกระทําที่ผิดเป้าหมายผลมันจะเกิดได้ยังไงมันเกิดขึ้นได้ก็เกิดขึ้นได้อย่างผิดผิดมันไม่ใช่เกิดแบบถูกมันเกิดแบบผิดนี่การตั้งเวลานี่เป็นเรื่องของสําคัญ ใหม่ๆเอาแค่สักรลูกคำห้าลูกก็อย่างดีต่อต่อไปเมื่อความชำนาญแล้วก็แค่สิบลูกยี่สิบลูกสามสิบลูกสี่สิบลูกห้าสิบลูกถึงร้อยแปดสิบลูกให้จิตทรงตัวนี่ถ้าจิตทรงตัวได้แบบนี้แล้วเอาทักสิบนาทีนะสมมติเอาว่าถ้าเราตั้งอารมณ์นึกถึงภาพไฟภาพาสีขาวภาพ ฟังสว่างก็ตามตาจิตทรงอารมณ์ได้สักห้านาทีถึงสิบนาทีอารมณ์จิตเขาเราไม่เคลื่อนจากภาพนั้นภาพปรากฏอยู่กับจิตเสมอแต่นักปฏิบัติจริงๆเนี่ยจะคุยให้ฟังเขาทำกันแบบนี้เวลาเดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปในใจเขานึกเห็นอยู่ตลอดเวลา เวลาเดินไปวิญาบาัายทวันนึกเห็นไปตั้งแต่ไปจนกระทั่งกลับเวลาจะเดินไปธุระที่ไหนนั่งรถไปธุระที่ไหนเห็นภาพนั้นจังตั้งแต่ไปยันกลับเวลอขณะใด,ดที่ว่างจากกิจที่เพิ่งพูดกันคุยกันเนะทําธุระขณะนั้นจิตเห็นภาพนั้นท,ทันทีนี่จิตต้องพค่่งและต้องทรงอย่างนี้จึงจะได้ดีนะไม่ใช่ได้เร็ว นี่เราทําเอาดีกันเราไม่ได้ทําเอาเร็วกันแต่ความจริงเป็นของธรรมยากนี่ว่ากันตามแบบเนื้อมาภาพนั้นปลายกดกับจิตตามความประสงค์ตามเวลาที่เราต้องการนี่ตามแบบที่ท่านพุทธโคสาอาจารย์ท่านตัดไว้ท่านบอกว่าถ้าเราต้องการเห็นนรกคําว่าในวิสุทธิมก่า จงเพิดภาพนี่ให้หายไปขอพาพนารกจนปรากรแทนเพราะว่าตามตำรามันก็ยาวเหยียดเพราะจิตจับภาพดีภาพแจ่มใสให้ภาพนี่เป็นเครื่องวัดกำลังใจถ้าเราจะเห็นเราจะรู้สิ่งที่เราต้องการได้ระดับไหนไม่ขึ้นอยู่กับภาพนิมิตที่เราต้องการนั่นเองที่เราสร้างขึ้น ถ้าภาพมีมิตนั้นชัดเพียงใดสิ่งที่เราต้องการเห็นมันก็ชัดเพียงนั้นสำหรับฌานโลกีถ้าจะชัดอย่างดีที่สุดก็เหมือนกับอากาศขมุกข,ขมัวเวลากลายทำซึ่งมัามีกำลังไม่สูงอะไรเลยมีกำลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเป็นอนุว่าตอนนี้เราก็เข้าใจ ใถ้ว่าเราต้องการจะเห็นภาพนรกหรือภาพสวรรค์คนตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนเขาก็ทําแบบนี้เอาจิตจับภาพนีมิตให้ทรงตัวแล้วก็นึกถึงภาพที่เราต้องการจะเห็นภาพนั้นจะปรากฏแทนแต่ว่าอย่างนี้รู้สึกจะยุ่งยุ่งสักนิดนี่ตามแบบถ้าว่าจะยุ่งก็ต้องทำ นี่การเห็นถ้าจะาถามตรงตามความเป็นจริงไหมอันดับนี้เรื่องอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับใจของเราเ่าใจของเราเวลาที่เราทรงสมาธิเนะี่ยเราทิ้งอุปาทานหมดหรือเปล่าถ้าเราทิ้งอุปาทานหมดเราก็เห็นภาพนั้นได้จริงถ้าเราอุปาทานคือสมมติว่าเขาเคยเคยเห็นภาพ เขียนจากเทว,วดาจากฟ้าผนังบทเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีมีผ้านุ่งเรียบร้อยแต่ได้ว่าไม่มีเสื้อใส่ภาพที่จำได้แบบนี้เป็นภาพปูปาทานถ้าเวลาเราต้องการเห็นเทวดาเทวดาก็ปรากฏมีผ้าเรียบร้อยแต่เสื้อไม่มีใส่มีเส้อวานสองเส้นคลองมามันก็ภาพเขียน นี่เทวดาเน่ยถ้าทางนางฟ้ามาในภาพแบบนั้นแล้วก็โยงพระนมนมและจีวรร้อนเป็นไฟระวังให้ดีนะนี่เรื่องของ้อปาทานเทวดาเนี่ยสวยนางฟ้าสวยถ้าสภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นสมมุติว่าปรากฏามีภาพอย่างนั้นเกิดขึ้นมาจริงๆความจริงก็น่าจะเกิดแบบนั้นเพราะเราเคยเห็นแบบนั้น ถ้าเทวดาท่านมาจริงๆอาจจะต้องสแสดงแบบนั้นเพื่อให้เราเข้าใจว่าท่านเป็นเทวดาทีนนี้ถ้าบังเอิญเห็นแบบนั้นแล้วเราก็ต้องรวบรวมกำลังใจให้ส่งตัวว่าถ้าท่านเป็นเทวดาจริงสภาวะแห่งความการแต่งตัวของท่านมีสภาวะเป็นยังไงคือมายความว่สภาวะสภาวะนี่มมันยุ่งอดพูดไม่ได้ ถามว่าตามปกติท่านแต่งกายเป็นอย่างไรเขาได้โปรดแต่งตามนั้นภาพนี้เป็นภาพเขียนที่ติดตามมาติดใจมาไม่ขอยอมรับนับถือถ้าเป็นเทวดาจริงขอให้สแสดงภาพจริงของท่านให้ปรากฏและจิตใจก็ทรงอารมณ์ไว้ตามเดิมเท่านี้เองสภาวะแห่งความเป็นเทวดาของท่านก็จะปรากฏตามความเป็นจริง นี่เรื่องกำลังใจก่อนที่จะกำหนดรู้นี่เป็นเรื่องสำคัญนี่การทำอย่างนี้ได้ท่านเรียกว่าทิพยคุยานเออทิพยค่ยิคุยานนี่มีประโยชน์ความจริงวิธีปฏิบัติก็ไม่มีอะไรยากเป็น <c oughs> ของธรรมดาธรรมดาที่เราสามารถจะชนะอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตได้ที่อย่างเดียวเราไม่ส่านมันทั้งหมดนะ่ะ สั้นในด้านความรักในกามารมเราก็ไม่สั้นสั้นในด้านความโกรธความพยาบาตเราก็ไม่สั้นสั้นในการง่วงเหงาเฮานอนเราก็ไม่สั้นสร้างคิดถึงอารมณ์ภายนอกเราก็ไม่สั้นสั้น่ได้ในความสงสัยเราก็ไม่สั้นปักมันตรงเข้าไว้ สร้างกําลังใจปลักปักตรงดิ่งในรมที่าอารนนมณ์ที่เราต้องการใมนิมิตที่เราต้องการนี่ความจริงมันก็แค่นี้ไม่เห็นจะมีอะไรมากไม่มีอะไรหนักสําหรับท่านที่บอกว่าทําไม่ได้ความจริงการทําแบบนี้มันลงทุนสักเท่าไหร่ถ้าจะเราจะเอากันจริงๆแล้วก็ครั้งละห้านาทีพอ นั่งจับภาพไฟก็ดีภาพสีขาวก็ดีภาพแสงสว่างก็ดีลืมดาด,ดอวรมจับอารมณ์ให้ทรงตัวให้ได้ภายในห้านาทีจะไม่ยอมให้จิตหลีกเลี่ยงไปสู่สภาวะอย่างอื่นในเรื่องสภาวะนี่ชอบพูดนะักใครก็จะรู้เรื่องไอ้ที่ก็รู้ก็มีไม่รู้ก็มีเป็นอันว่าไม่ยอมให้จิตจับอารมณ์อื่นไปนขาดให้จิตมันทรงตัวอยู่ตามนั้น นี่มันขึ้นอยู่แก่กำลังใจอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรเลยเป็นของยากของลำบากแต่วถ้าว่าบรรดาเทพุทธบร,ริษัทวันนี้นี่มองดูมารีกาเวลาที่จะแนะนำกันมันก็หมดเสร็จแล้วนี่สำหรับวันนี้ก็ขอยุติว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงม,มีเต่บรรดานั่งท่านผู้นักปฏิบัติทุกท่าน ว่าทำใดดีองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสัาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมรุแล้วขอท่านหลายจงมรู้รมน,นั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี